จริงๆชีวิตของคุณนะมันจะง่ายขึ้นมาก ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะไปทางไหน และมีเป้าหมายอะไร อย่างตอนนี้เนี่ยหน่อยอยู่ในรถไฟใช่ไหม คือบางคนบอกก็มันไม่รู้เป้าหมายไงครู มันก็เลยไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไงไม่ใช่นี่หน่อยบอกเอาคร่าวๆว่าคุณจะไปทางไหน ยกตัวอย่างเช่นนี่หน่อยบอกนี่หน่อยจะมาปูซานเกาหลี แล้วไปทำอะไรบ้าง เอาแค่รู้คร่าวๆนี่หน่อยไม่รู้หรอกว่าถนนในนั้นในรายละเอียดมันเป็นยังไง ต้องไปจอดรถที่ไหน แต่แค่เรารู้ว่าเราจะไปไหน ไปด้วยเครื่องบิน ไปด้วยรถไฟ แค่นั้นพอ และชีวิตคุณนะมันจะง่ายขึ้นมาก เพราะคุณปักหมุดแล้วว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิต มีเป้าหมายและมีทางที่จะไป อย่างน้อยๆนะคุณจะรู้แล้วว่าคุณจะมีเป้าหมายที่จะไป ไปทางไหนมันเปลี่ยนแปลงกันได้ ตอนแรกนี่ไหนจะนั่งรถไฟมา มาถึงนี่ไหนก็เช่ารถ แต่มาถึงที่นี่เหมือนกันไหม มาถึงที่นี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายไม่เปลี่ยน แต่ระหว่างทางเปลี่ยนแปลงได้ ยืดหยุ่นได้ ถ้าใครนะที่แบบว่าชอบเรื่องการตั้งเป้าหมาย ชอบเรื่องแบบ practice อยากฝึกทักษะ อยากเอาตัวเองออกจาก comfort zone นะเนี่ยไหนกำลังมีคอร์ส 30 วิธี เปลี่ยนคุณให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด ในนั้นจะมี worksheet เยอะมาก เป็นแบบ 30 ไฟล์ เราเรียนกัน 1 ปี เรียนกัน 1 ปีเต็มนะไลฟ์ทุกเดือน เพื่อให้คุณไม่ลืมว่าชีวิตคุณจะไปทางไหน แล้วหาทางที่ดีที่สุดเพื่อทุ่นแรงชีวิตคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ